สวัสดีครับ fan club Snooker ขอเสนอ การหวนคืนครั้งแรกในรอบ 8 ปีของมัจจุราชผมทอง สตีเฟ่น เฮนดรี้ อดีตแชมป์โลก 7 สมัย หรือเจ้าของแชมป์สะสมคะแนน 36 รายการนั่นเองนะครับ อย่างที่ว่าแล้วครับ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ขนาดลุงพลยังหันไปร้องเพลงกับจินตหรา พูนลาภเฮ้ย คนละเรื่องนี่หว่า กลับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สตีเฟ่น เฮนดรี้ อดีตแชมป์โลก 7 สมัย ได้เผยสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจกลับมาเล่นสนุกเกอร์อีกครั้งในวัย 51 ปี เนื่องจากว่ารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่เหลืออะไรแล้ว เฮ้ย ติดพนันหรือเปล่าวะ และเขามีสภาพจิตใจรุมเร้าอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้เขากลับมาเล่นอีกครั้ง ย้อนกลับไป 8 ปีที่แล้วนะครับ สาเหตุที่ทำให้เขาเลิกเล่น ในระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2012 เขาตัดสินใจแขวนคิวจากตกรอบ 16 คนสุดท้าย ด้วยการแพ้สตีเฟน แม็กไกวร์หรือนักสนุกเกอร์รุ่นน้องชาวสกอตแลนด์ ทั้งๆที่อันดับโลกเขายังอยู่ในท็อป 16 คนของโลก อีกทั้งก่อนตกรอบเขายังทำ maximum break 147 แต้ม ในระหว่างการแข่งขันรอบแรกที่เล่นกับสจวต บิงแฮมอีกด้วย การตัดสินใจแขวนคิวเขาในครั้งนั้น ได้สร้างความประหลาดใจให้ fan club นักสนุกเกอร์ทั่วโลกไม่น้อย เนื่องจากเป็นการเลิกเล่นทั้งๆที่ยังทำผลงานได้ดีในเวทีคิวโลก มาฟังสตีเฟ่น เฮนดรี้สัมภาษณ์กันดีกว่า ทำไมถึงกลับมาเล่นในครั้งนี้ ผมคิดถึงบรรยากาศการแข่งขัน และแม้ว่าผมจะไม่คาดหวังในเรื่องของผลงาน ขอเพียงให้ได้ตังมาซื้อเรือดำน้ำก็พอ เฮ้ย ไม่ใช่ลุงตู่นี่หว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ในอีก 2 ปีข้างหน้า และช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมรู้สึกสนุกที่ได้จับไม้คิวอีกครั้งในรายการเวิลด์ซีเนียร์ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เขากลับมาเล่นอีกครั้ง ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะร่วงหรือจะรุ่งการกลับมาครั้งนี้ ของมัจจุราชผมทองว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ติดตามชมนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ